สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เชคแชมป์ มอเตอร์ CHANNEL นะคะ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะคะ มาชมรถ เอ่อเขาเรียกว่ารถน้ำแล้วกันเนาะ
รถบรรทุกน้ำ
รถบรรทุกน้ำจะมีทั้งหมด
สองคัน
สองคันด้วยกัน ก็คือจะมีหกล้อและสิบล้อนะคะ เดี๋ยวไปดูคันแรกกันเลยเนาะ
นะครับ
เป็นรถหกล้อนะคะ คันนี้เลย
ร้อยเจ็ดสิบห้าแรง
ใช่แล้ว เป็นรถชุดจดปีหกสามนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเรา
อ่าปลายปี
ใช่ไปปลายปี
ปลายปีหกสามนะครับ
ถ้าซื้อไปก็จะเป็นปีนี้ปีหกสี่สองห้าหกจดทะเบียนปีหกสี่นะคะ
ปีหกสี่ ใช่ไฮไลท์คือรถหลักพันโลอีกแล้ว
หลักพันโลแล้วใช่ไหม
สามพันสามร้อยกิโล
โอ้ยแต่น้อย เอ้ยแต่เยอะกว่าคันคันล่าสุดที่เราเพิ่งถ่ายไป
ใช่รอบล่าสุดตัวนั้นมันเป็นสองร้อยสิบตัวนี้มันร้อยเจ็ดสิบห้า
สองร้อย ใช่
น้องน้องน้องเล็กเขา
น้องเล็กแต่ว่าคุณสมบัติก็น่าจะคล้ายๆกัน
เหมือนกันมี option บางอย่างที่ไม่เหมือนกัน
เล็กน้อยใช่ไหม
ใช่ด้านในพวกประตูไอ้
แต่อันนี้อันนี้เหมือนกัน อันนี้เหมือนกัน
daylight เหมือนกันด้านหน้าเหมือนกันหมดเลย สวยไร้ที่ติ ตัวนี้รถหกล้อบรรทุกน้ำนะครับ ตัวนี้ถังน้ำบรรทุกได้เจ็ดเอ้ยหกพัน
หกหก
หกพันลิตรนะตัวนี้เนี่ยหกพันลิตรรถสภาพเลี่ยมๆเลย
กิ๊บมาก
ไป
กิ๊บกิ๊บอีกแล้ว
พาดูพาดูกัน
ดูภายในเลยค่ะ
สามพันกิโล
ภายในตรงนี้ก็จะเหมือนกับคันที่เรารีวิวไปเนาะ ตรงนี้ก็ก็คือด้านหน้านี่เปลี่ยนใหม่หมดเลย
ใช่เหมือนกับสองร้อยสิบ นี่
เดี๋ยวเปิดประตูฝั่งนู้นเนี่ยมันจะได้สว่างสว่าง
ใช่ตัวนี้รถเจ็ดสิบห้าแรงมาอีกแล้วรถพันโลอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะทำไมมันมาบ่อยจังรถพันโลแต่เราเก่งกว่าครับที่ไปหามาให้ได้
เราหามาให้ให้ได้ไง
อ่ารถพันโลเนี่ย
เดี๋ยวนะไฟไฟ
ชอบเหลือเกิน
ไฟตรงไหนไม่รู้ เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน
บนหัวไงบนหัว
อ๋อ ลืมลืม
อ่า
อ่า โอเค
มีมีไม่ลงไม่แรงไหม
แม่แรง ดูตรง
อะไรมีไหมเครื่องมือมีไหม
มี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 ตรงนี้นี่ไง
อันนี้มันเป็นอ่าไอ้อะไรนะ
เดี๋ยวดูก่อน
ป้ายป้ายเวลารถเสียวางไว้กลางถนนสามมันเป็นสามเหลี่ยมมั้ง
ได้เหรอ อ๋อ ป้ายสามเหลี่ยม
ใช่ป้ายสามเหลี่ยม
ป้ายสามเหลี่ยม
มีนอกจากนี้มีแล้วหมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวตีดูก่อน หมดแล้ว
หมดแล้วมีใบรับประกันหรือเปล่าข้างบนมีใบรับประกันไหม
เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะ
มีมาไหม เพราะบางคันก็ไม่มีมานะมีสมุดสมุดไหม
โอ้ยมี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 ชุบมี อันนี้
ซีดีโอ้ไม่มีใครดูแล้วซีดี
มีอันนี้อ่านี่แล้วพี่ด้านพี่ด้านอันนี้
สมุดประจำรถ
มือประจำรถอ้ามีเครื่องเล่นด้วย
นะครับ อืมศูนย์ดูอันนั้นดิดูใบ maintenance เนี่ย
ไม่เนี่ยอ่ะอันนี้ป่ะ
เลขไมล์ล่าสุดสามพันโลไหม
อันนี้ป่ะ
อันนี้ warranty ห้าปี
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวดูก่อนดูดูหน่อย
นี่ไงนี่ไงเปลี่ยนมาแล้ว
เลขไมล์เท่าไหร่ ดูหน่อยดิ
อันนี้
เอาเปิดดูดิสิ
นี่ไง ใช่ไหม ไอเราก็หาไงพี่ก็เปิดดูสิ
ครั้งต่อไปเท่าไหร่เนี่ยไม่ไม่บอกนะ
อันนี้คู่มืออันนี้คู่มือ
นี่มีบอกเนี่ย
คู่มือ คู่มือ
สองร้อยหกสิบหก ครั้งต่อไปเท่าไหร่เนาะ มีหมดนะคูปองไม่ได้ใช้แค่ครั้งเดียวมั้ยเนี่ย
อ๋ออันนี้จะจะเป็นอะไร
ใบ สมุดรับประกันมีนะครับ ครึ่งใช้แม็กแค่ครั้งเดียวหรือเปล่าเนี่ย ไม่ครั้งเดียวเห็นรอยฉีกแค่ครั้งเดียวนะครับ นี่
มีครบนะอยู่ด้านบน
นี่มีนะ ตัวนี้รับประกันห้าปีด้วยนะครับ
อืม
นี่นี่แหละคือสิ่งยืนยันว่านี่คือ สามพัน โลจริงครับ
สามพันโล
เราไม่ได้โกหกนะไม่มีการกอนะครับ
โอ้ยโฉมขนาดนี้เรียกว่ากอก็บ้าแล้ว
อ่าเนี่ย ดูหน้าจอ สามพัน โลจริงหรือเปล่า
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยกลิ่นยังอยู่เนี่ยกลิ่น
กินบอไหม
กลิ่นรถใหม่เนี่ย สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ เก้า กิโล
อือฮึ
บอกเลยว่าสวยจัดเอาไปนี่พร้อมใช้อีกแล้วคันนี้
ใช่แล้วนะคะ ก็คันนี้เก็บงานให้แล้วเรียบร้อยนะ แทบไม่ต้องเก็บเลยเลย แค่ล้างทำความสะอาดแค่นั้นเองนะคะ
อ่าใส่มงคลเจ๊กแชมป์
ใช่
ตัวนี้เราทำสีไอ้เนี้ย
ตรงด้านท้าย
ลบเบอร์ ลบเบอร์ ลบเบอร์ถัง แต่ก่อนเป็นเบอร์โทรนะ ลบออก เนี่ยเป็นสีขาว มาดูด้านหน้าก่อน สามพันโลอย่าหาว่าไม่เชื่ออย่าหาว่า เอารถโดนมาขายหรือเปล่านู่นนี่นั่นเนาะ มาดูด้านหน้ากัน
เอ๊ะ อ๋อ อยู่นี่
อ่ามา คันนี้ผมเอ่อเฮียแกเอา ขึ้นหางโรเบตมานะมาจากใต้นะ
ไม่ ไม่กล้า
ลงทุน
ไม่กล้าแบบว่าขับมากลัวเลขไมล์มันจะขึ้น
เล็บมันขึ้นเนาะ ขึ้นหางโรเบตมาเลยนะเนี่ยลงทุนขึ้นหางโรเบตมาเลยเนี่ย ดูนี่ เดิมขนาดไหน
ไม่มีรอยชนนิดนึง
ใช่ไม่มีครับบอกเลยครับไม่มีครับ
มีแค่สติกเกอร์ลอกนิดหน่อย
นี่
ตามกาลเวลา
เหมือนรีวิวรถใหม่แล้วคลิปนี้ เหมือนเราขายรถใหม่ เนาะ
โอเค
อ่าแน่น
ส่วนราคาเนาะ
แน่นเอียด
ราคานะคะ จะอยู่ที่หนึ่งล้าน สามแสนห้าหมื่นบาทนี่เลย อันนี้แบบทำมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสีสันก็คือเป็นคนชอบสีเหลืองสีส้ม
นี่
สีชมพูอะไรประมาณนี้
อ่าดูง่ายชัดเจนบอกทุกอย่าง
ใช่ ก็ใช้เงินดาวน์อยู่ที่แสนห้านะคะ ใช้สองแสนห้าพร้อมประกันพร้อม อ่า พรบ จี พี เอส ค่ะ จากไฟแนนซ์นะคะ ส่งค่างวดจะอยู่ที่สามหมื่น สามหมื่นสามนะ สามหมื่นสามหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท สี่สิบแปดงวดนะคะ
นี่ สามหมื่นสามหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเอ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะ
ใช่ใช่เฮ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนาะนี่วารันตี ห้าปีเติม บี ยี่สิบได้นะครับ
เราจะไว้ตรงนี้
ประตู
เดี๋ยวหนูปิดไฟก่อน
สวยสวย อ่าปิดไฟได้เลยเดี๋ยวพามาดูแท้งต่อทีนี้ นี่ด้านหลังนะครับ จิ๊บเลย หาไม่ได้อีกแล้วครับ
ถังก็เก็บสีมาเนาะ
รถแบบนี้ ใช่เราเก็บสีลบเบอร์ครับลบเบอร์เจ้าของเก่านะครับ
ลบเบอร์ลบเบอร์ออก
นะครับปั๊มน้ำหอยโข่ง
ก็ตรงนี้
นี่ ไม่มีแค่ท่อนะที่เหลือระบบครบนะ รถสวยมากครับ นี่ เอาแบบชัดๆเลยยางเต็ม ยางติดรถนะแปดสองห้า นะครับ น็อตไม่มีเคลื่อนนะครับ นี่ใส่มังคุดชิคแชมป์แล้วเสริมหล่อนะครับ มองเห็นแต่ไกลเลย
ใส่แล้วก็หล่อแหละ เช็คแชมป์มาก
ใช่ มองเห็นแต่ไกลอ่ะมันมันสะท้อนแสงด้วย
สะท้อนสะท้อน
นะ นี่ครับด้านท้ายสวยเลยไฟสีดวงมองเห็นได้ชัดนะด้านท้าย นี่สไตล์เหมือนรถ เหมือนรถพ่วงรถใหญ่เลยนะเหมือนรถ ยุโรปไปแบบเนี้ย มา เดี๋ยวพาไปดูด้านบนกัน
เอาเลยพี่ปีนเลย
ปีนข้างบนอุ้ยลมแรงอะวันนี้ ดูนะข้างบนครับ โอ้
อีกคันนึงอยู่ไหนอ่ะ
สวยสวยอีกคันนึงอยู่ตรงเสาไฟเดี๋ยวพาไปดู จะเปิดทางให้ โอ้มองไม่เห็น <laughs> มืด ครับ นี่ดูฝาท่อดิ มีสนิมนะ รถสวยครับเนี่ย
ระวังระวังร่วง
ถังน้ำถังน้ำบรรทุกได้หกหมื่นไอ้หกพันลิตรโอ้จำผิดอีกแล้วหกพันลิตร
ไปเดี๋ยวไปดูคันสิบล้อกัน
นี่ นี่ยังไม่สตาร์ทเสียงเครื่องเลย
เอายังเอาลืมลืมลืมโทษทีโทษที
สตาร์ทเสียงเครื่องยกหัวด้วยอ่า
ต้องยกหัวอีก โอเคโอเคจัดไปจัดไป
นี่ครับยางยังอยู่ทุกเส้นยางอะไรอยู่นะครับ รถสวยจัดครับ อ่าสตาร์ทดีสตาร์ทดี
เรียบร้อยยกเลยไหม ยกให้ฟังปะ
มา มาเล่นกันหน่อยใกล้ๆมานิดนึง เสียงเพราะนะ เอ๊เกียร์ไม่ดังครับ เครื่องเพราะมา ยกหัว ไปดีไปหน่อยอ่ะ นี่ หกล้อนี่เขายกได้สบายนะ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเลยยกไม่สุดเลย ต้องมาแหกกันหนึ่งนี่เอา
อ๋อ
นี่ครับใต้หัว
โอเค
เดิมนะจ๊ะไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยชนนะครับรถสภาพสวยนะครับ บอกเลยครับเนี่ย น้ำเครื่อง เราล้างไปนิดนึงล้างคราบฝุ่นนะ
นิดเดียวนิดเดียว
ได้ล้างคราบฝุ่นรถจอดนาน
เรียบร้อย เก็บได้ใช่ไหม
เก็บได้แล้วทีนี้
เก็บได้
อ่า มาดูอีกด้านหนึ่งกัน ดูครบสองด้านเลย นี่ครับท่อยางเริ่มดำนะครับ นี่ท่อยางดำเลย
ไม่ออก
ทุกอย่าง เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งนะตัวนี้ มีพี่ใหญ่เขาอีกคันหนึ่งนีโน่เหมือนกันครับวิกเตอร์สองหกศูนย์ มาพา ไปไปดูหกล้อเอ้ยสิบล้อ เนี่ยมาใหม่อีกคันหนึ่งครับพ่วงแม่ลูกตู้สิบบาน ตัวนี้เป็นสองสี่ศูนย์พ่วงแม่ลูกเนาะอันนี้สองสี่ศูนย์เนาะ
สองสี่เหรอ
สองสี่ศูนย์ หกล้อเอ้ยหกล้อสองสี่
ไป
นี่พ่วงแม่ลูกตัวนี้
ไปดูกัน
ยาว หกไอเจ็ดเมตรหกสิบนะ ลูกยาวเจ็ดเมตรเจ็ดสิบนะครับ
ยาวยาว
ตู้สิบบานยาวมาก มาใหม่ ราคาเดี๋ยว ถามน้องแปมอีกที
โทรมาโทรมา
อ่าตัวนี้เป็นเวลาประมาณสัก
หกโมงกว่าแล้ว
หกโมงกว่านะแต่ตอนนี้ล้างรถเตรียมออกพรุ่งนี้อีกครับวันอาทิตย์อีกสอง
พี่เลือกพี่เอาคันพี่เลือกคันนี้ใช่ไหม
สองชุด ใช่คันนี้ครับ
โอเค
อันนี้ส่งมอบ ลูกค้าโชคทองคำอยู่แล้วบริษัทโชคทองคำ นะมาดูอีก
ลูกค้าเจ้าประจำเราอยู่แล้วเจ้านี้
นะ
ก็
เจ้านี้สั่งไปสองชุด
ใช่แต่วันนี้แต่พรุ่งนี้จะออกก่อนชุดหนึ่ง
มาดู ใช่แล้วมาดูคันหนึ่งมา สองหกศูนย์ อ่าคุณเจมส์ นี่
ถามว่าทำไมต้องใช้อย่างนี้ เพราะว่า
ต้องมีเบอร์
เขา ให้คนเก็บกุญแจหมดเราก็เลยต้องไปหยิบกุญแจมาเอง
ใช่แล้วครับเนี่ยรถมันเยอะเดี๋ยวมัน ไม่มีใครดูเดี๋ยวมีคนขับรถออกข้างนอกเต็นท์เนี่ยซวยเลยทีนี้ <laughs>
เอ้ยไม่เข้า
เปิดไฟหน่อย
มันไม่หมุน
เอ้าผิดอัน
โอ้
ผิดอันกัน <laughs> คันนี้คันนี้อันนี้โอ้โหตายแล้วรถขับ
ว่าอยู่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้า
หลายคันก็เลยลง
ไม่น่าเลยพี่ ลงเลยนะลงรีบลงรีบ
เฮ้ย สิบล้อนะ ถังบรรทุกได้หนึ่งหมื่นหกพันลิตรนะครับ ตัวนี้รถ รถบรรทุกน้ำกันนะครับ มีระบบลากลูกนะครับ มาสภาพนี้เลยครับรถยังไม่ได้เก็บงานนะครับ เออ
อันนี้มันตกนะ
ฮะ อะไรนะ ตัวนี้ อ๋อเพลาเดียว
เอาเดียว
อ่าตัวนี้เพลาเดียว เพลาเดียวป่ะ เฮ้ยสองเพลานี่
อืม
นี่เป็นสองเพลานะครับ ยังไม่ดูข้างรถเลยก็เลยไม่มาส่องดูเสื้อเพลา นี่สองหกศูนย์
อันนี้มีรักลูกด้วย
ใช่มีระบบลากลูกด้วย
ก็มีตรงนี้
อ่ามีท่อปล่อย นี่ด้านทะโดนถังครับ ในวิ่งน้ำเกลือด้วยนะครับเนี่ยสภาพนี้ สีโป๊อย่างหนานึกว่ารถทัวร์
<laughs>
<laughs> เริ่มหลุดแล้ว ราคานี้เรา
ราคา
แจ้งไหม
ส่วนคันนี้นะสิบล้อราคา รถปีหกศูนย์ สองร้อยหกสิบแรงนะคะ ราคาก็จะราคานี้หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทนะคะ
อ่า
ใช้เงินดาวน์อยู่ที่สองแสนบาท ใช้สามแสนบาทพร้อมประกันพรบ จี พี เอส และค่าจัดไฟแนนซ์เนาะและส่งค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเก้า บาทนะคะสี่สิบแปดงวด
อืมสี่หมื่นห้า
สี่
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าบอกผิดแล้วหมื่นสี่
อ้าว
เดี๋ยว
สี่หมื่นห้าโอ้
โอ้ตายแล้ว
พูดผิดพูดผิด ไม่มันมองกลับด้านไง
อ่า
อ่าสลับกันนิดนึงสี่หมื่นห้านะคะสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้านะครับตัวนี้ นี่
ประมาณนี้ เดี๋ยวอันนี้แบบจะติดไว้ที่หน้ารถเช่นเคย
ครับ
ได้
ราคาตามนี้เลยราคานี้เราเก็บกันให้ไหม
อาคันนี้เดี๋ยวมาคุยกันค่ะว่าเก็บตรงส่วนไหนให้บ้างเนาะอยากให้เก็บตรงไหนให้
อืมอืมอืม
คุยได้นะคะส่วนราคาก็คุยกันได้ที่หน้าร้านเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ อ่า
ได้
ยางสวยนะเนี่ยยาง ยางพันนะพัน สวยทุกเส้นเลย
คันนี้จะแบบรีวิวแบบรวดเร็วนิดนึงเพราะว่ามันจะไม่มีแสงแล้ว
อ่าแสงเริ่มหายแล้วตัวนี้ นี่ครับระบบปั๊มท่อต่างๆนะครับ โอ้ลืมมืดแล้วตัวนี้หายแล้ว
มืดแล้วมืดแล้วอันภายในล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ
รถกี่กี่กี่
สามสาม
สามแสนโลนะ
ประมาณ ที่เห็นเมื่อกี้แวบๆสามกว่ากว่า
อ่ารถสามแสนโลครับ
เอ้ยแล้วไอ้ตรงเนี้ยเราใส่เพิ่มปะ
ไม่มีถ้าสองหกไม่มีใช่ไม่มีมาจะเป็นแบบนี้นะ
มันไม่มีมาเหรอ
อ่าตัวนี้ เอฟ เอ็ม แปด จี นะสองเพา มาแม่เดี่ยวนะครับตัวนี้ ตื่นสองหกศูนย์ปีหกศูนย์ พาไปดูภายใน นิดนึง
นิดเดียวนะพี่นิดเดียว
อึ๊บ
ไม่เล่นกับหนูเลย
อะไรนิดเดียว
ไม่เข้าใจ
เอาพามาดูภายในนิดนึง นี่ครับเลขไมล์ หนึ่งสามแสนหนึ่งหมื่นนะครับ ภายใน ครบเลยครับอุปกรณ์ นะครับ ก็เก็บงานนิดหน่อยพร้อมใช้เลยครับคันนี้
เรียบร้อย
อ่า
หัว หัวยกไหม
ต้องยกหรอมั้งมืดแล้ว
มืดแล้ว
อ่าถ้าท่านใดสนใจอยากเห็นนะ หรือว่าให้เดี๋ยวอัดวิดีโอให้ดูครับส่งเป็น อ่าในเฟซในไลน์ได้นะ ครับสนใจก็ ติดต่อนะ คุณทิพย์แล้วก็น้องแปมได้นะครับ เดี๋ยวส่งรูปส่ง คลิปนะให้ดูเพิ่ม
ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หารถน้ำอยู่เนาะทางเรามีทั้งหมด สองแบบด้วยกันจะมีหกล้อและสิบล้อนะคะหรือไม่ถ้าสนใจหารถหัวลากรถดั้มพ่วงแม่ลูกแม่เดี่ยวนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์แปมและเบอร์พี่ทิพย์ได้นะคะ เบอร์แปมเบอร์ศูนย์แปดสาม ห้าเก้าห้า สี่สี่สองแปดส่วนเบอร์พี่ทิพย์เบอร์ศูนย์เก้าสี่นะคะหกสองเก้า หนึ่งสี่เก้าสี่เนาะถ้าสนใจอะไรยังไงโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนได้ หรือถ้าไม่สะดวกเดินทางมานะคะแคปหน้าจอนะ แล้วก็เบอร์แปมเมมไว้ลายเด้งเนาะแล้วก็เดี๋ยวส่งมาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้อย่างเช่น รูปนะคะอ่าเสียงเครื่องเนาะหรืออะไรคันไหนยังไงก็แคปมาได้
ครับ
เดี๋ยวส่งให้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เดินทางไปไหนมาไหนลำบากอะเนาะ
ใช่แล้วตัวนี้นี่
อืม
สองเจ็ดศูนย์นี่เหลืออีกนะ
ก็ เหลืออยู่เหลืออยู่
นี่นี่เก็บอยู่ประมาณนี้สองเจ็ดศูนย์ นี่ เก็บอยู่ประมาณนี้สองเจ็ดศูนย์เลยสองคันปะ
อะ
สองเจ็ดศูนย์
เหลืออยู่ประมาณสองถึงสามคัน
อ่า
นะคะ
นี่มาใหม่คันหนึ่งเพิ่งดับเครื่องเมื่อกี้เอง ครับสามหกศูนย์แม่ลูก
ปีปี
กระบะสามมิตร
ปี
โอ้ยมืดแล้วเนี่ยเพิ่งมา ปีต่ำหน่อยตัวนี้ ปีเนี่ยปีห้าสี่มั้งห้าห้ามั้ง
ประมาณ
ในนี่ราคาไม่เปิดถ้าในสนใจก็ลองมาดูได้นะ
เอามาดูได้ที่เช็คแชมป์มอเตอร์
นี่ ฟูโซ่สองเจ็ดศูนย์ดัมเดียวสกบะสามมิตรนี่นะราคาเบาๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัด เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดทำรีวิวให้
ครับ
อีกรอบนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ได้ยินแวบๆจากเฮียและพี่ทิพย์มาเนาะลูกค้าที่หาหัวลากสามหกศูนย์อยู่นะคะ ก็ประมาณวันจันทร์นะ
นะ
ถ้าวันจันทร์ประมาณวันจันทร์ที่ถึงเนี่ย
เป็นรถชุดรถชุด
รถชุดรถชุดแวะเข้ามาได้ ถ้าอยากได้เนาะถ้าอยากเอาไปใช้หรืออยากลองเข้ามาดูแวะมาวันจันทร์ได้เลยนะคะระยองเข้าได้ปกติจ้ะ
อ่ารถชุด
กลับไปก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
มาทั้งหมดยี่สิบคัน
ไม่สิบสิบ
สิบคันก่อนนะ
สิบก่อน
อ่าสิบก่อนนะครับนะ ท่านใดสนใจก็
ใจเย็นๆหูยเขารู้หมดว่ามากี่คัน
อืมเป็นไงก็ต้องมาแล้ว
<laughs> ก็เดี๋ยวจะมาประมาณสิบคันนะคะ
นะ
วันจันทร์ยังไงก็แวะมาชมได้ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ไปไหนมาไหนก็ใส่มงใส่แมสพกแอลเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
ครับไปล้างมือเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ